อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ้า ข่าวคราวตี้ไหนไผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ตี้ภาคเหนือ
ปีมาอู้จ๋าช่วงนี้เจ้าคุณผู้ชมจะไปอู้ถึงเรื่องของการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นวันที่ 14 พฤษภาคม ต้องบอกว่าเป็นเรื่องใหญ่ เรื่องที่เราต้องมาเน้นย้ำปีน้องประชาชนว่าเขาต้องไปใจซิดกันนะแล้วขั้นตอนการเลือกตั้งมีอะหยังจะได้กันพ้อง
เจ้า
โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดลำปางเนี่ยนะเจ้าคุณผู้ชม วันนี้จะได้อู้จ๋ากับท่านผอ.กกต.ลำปางผ่านระบบซูม เกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมในการเลือกตั้งสสในวันที่ 14 พฤษภาคมนี้ท่านผอ.ทองเนตรดูใจผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดลำปางท่านพร้อมอยู่แล้วนะเจ้าผอ.สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
เจ้าผอ.เจ้าก่อนจะไปถามถึงการเลือกตั้งในวันที่ 14 พฤษภาคมนี้สอบถามน้อยเจ้าบรรยากาศแต่ว่าที่ผ่านมาเลือกตั้งล่วงหน้าลำปางเป็นจะได้ของเจ้า
ครับ ครับโอ้แต่ว่าคึกคักครับถ้าเป็นมวยนี่ก็ยกสามแล้วนะครับ
โอ้
โอ้
ว่านี่นะ
โห
ถ้าเป็นมวยนี่นะ
เจ้า
เจ้า
ยกสาม ผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่ลงทะเบียนไว้ที่จังหวัดลำปางนะครับ รวมถึงเขต1เขต2เขต3เขต4เนี่ยเอามาคึกคักครับมาคึกคักแล้วก็ได้รับการอำนวยความสะดวกให้เป็นอย่างดีนะครับเนาะ แล้วก็ตัวเลขก็ 90% ขึ้นไปครับ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ทุกหน่วยครับเพราะว่า
เจ้า
ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเป็นแสดงเจตจำนงนะครับเจตนาว่าเพิ่นจะมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าเพิ่น
เจ้า
ลงทะเบียนไว้เนาะแล้วก็เพิ่นก็มาใช้สิทธิ์ตามนั้นครับ
เจ้า
สัดส่วนคนเลือกตั้งล่วงหน้านี่ดังน้อยบอกใดเจ้าผอ.เจ้า
คนเลือกตั้งล่วงหน้าเนี่ยนะครับถ้าเป็น ของเขตหนึ่งนะครับที่มหาวิทยาลัยการกีฬาจังหวัดลำปางนะครับมีผู้มาลงทะเบียน 3,000 กว่าคนนะครับก็มาใช้สิทธิ์เกือบครบครับมี 90 กว่าคนนะครับแล้วก็เขต2ที่หอประชุมอำเภอแจ้ห่มนะครับผู้มาลงทะเบียน300
เจ้า
ปลายนะครับ
อื
ก็มาใช้สิทธิ์เกือบครบเหมือนกันครับแล้วก็เขต3นะครับที่หอประชุมจันผามหาวิทยาลัยราชภัฏลำปางนะครับลงทะเบียน
ม
4,000 กว่าคนนะครับก็มาครบเกือบครบนะครับมาเกือบครบแล้วก็คือ
เจ้า
บางคนเปิ่นก็มาบัตันนะครับเปิ่นปิดลงคะแนน5 โมงเนาะเปิ่นก็มาแสดงตนที่เลือกตั้งบัตันนะครับก็เลยไปได้ลงคะแนนครับหลายคนอยู่นะครับหลายคน
อ่า เจ้า
นะครับแล้วก็ เขตเลือกตั้งที่4ที่หอประชุมอำเภอสบปราบนะครับหอประชุมอำเภอสบปราบก็มีผู้มาลงทะเบียนไว้อยู่400กว่าคนนะครับก็ มาเกือบครบครับเกือบ
เจ้า มีซีหน่วยตัวกันเนาะเจ้าในพื้นที่จังหวัดลำปางตะวา
ครับ อันนี้เป็นหน่วยเลือกตั้งล่วงหน้าปกตินะครับนอกเขตนะครับแล้วการเลือก
ล่วงหน้าเจ้า
เจ้า
ตั้งล่วงหน้าในเขตเนี่ยสำหรับพี่น้องประชาชน ที่ได้รับ คำสั่งเพื่อมาปฏิบัติหน้าที่ในวันที่ 14 นะครับบ่สะดวก 14 ก็ไปเลือกตั้งล่วงหน้าในเขตนะครับที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองเขต
เจ้า
1หอประชุมอำเภอแจ้ห่มเขต 2และหอประชุมอำเภอแม่เมาะเขต 3แล้วก็หอประชุมอำเภอสบปราบเขต 4นะครับอันนี้ก็เป็นการอำนวยความสะดวกแก่เจ้าหน้าที่ของเขตนะครับของอำเภอที่อยู่ในเขตเลือกตั้งนะครับที่จะมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งก่อน
เจ้า
แล้วก็จังหวัดลำปางมีหน่วยเลือกตั้งพิเศษนะครับสำหรับผู้พิการผู้สูงอายุ
เจ้า อ่าเจ้า
ผู้ทุกข์ยากนะครับที่ศูนย์การจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุจังหวัดลำปางนะครับที่ตำบลนิคมพัฒนานะครับก็จะมีการเลือกตั้งทั้งนอกเขตนะครับสำหรับผู้สูงอายุที่ย้ายเข้ามาในทะเบียนบ้านบ่ถึง90วันนะครับก็ได้สิทธิ์เลือกตั้งนอกเขตไปนะครับแล้วก็
เจ้า
ผู้สูงอายุหรือว่าผู้พิการที่ มีที่พักอาศัยอยู่หันย้ายทะเบียนบ้านมาเกิน90วันละนะครับก็เป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าในเขตนะครับก็ จะทำได้ทั้งสองประเภทนะครับสำหรับหน่วยเลือกตั้งที่ผู้สูงอายุของจังหวัดลำปางนะครับ
เจ้า
เจ้า
เรียบร้อยดีบ่มีปัญหาอย่างเนาะเจ้าผอเจ้า
ที่มีปัญหาครับจบลงอย่างสวยงามครับพร้อมจะขึ้นยุค
<laughs> เจ้า ทีนี้อู้ถึงการเลือกตั้งวันแรกก็คือวันที่14 พฤษภาคมติจะถึงเนี่ยเจ้าผอจังหวัดลำปางเองเฮามีผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งในพื้นที่เฮาเนี่ยนักน้อยหมกได้ของเจ้า
ครับผม อ๋อจังหวัดลำปางนะครับทั้งหมดนะครับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั้งหมดตามบัญชีรายชื่อนะครับ 612,636 คน
อื
นะครับแยกเป็นเขตเขามี4เขตเลือกตั้งนะครับทั้งหมดเนี่ย
ม เจ้า
6ไปเนี่ยเป็น4เขตนะครับ4เขตทั้ง13อำเภอนะครับแยกเป็นเขต1ก็ 148,928 คนนะครับเขต2นี่ 153,674 คน เขต3นะครับ 149,179 คนนะครับแล้วก็เขต4 160,855 คนอันเนี้ยครับในจำนวนเนี้ยนะครับก็เป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งของจังหวัดลำปางที่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งแต่ว่าเนี่ยที่เขตอื่น ประมาณ 40,000 คนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
เจ้า
เจ้า ในส่วนของผู้สมัครแล้วเจ้าในพื้นที่ลำปางของเฮานี่มีผู้สมัครสสนักกว่าเจ้าหอเจ้า
สำหรับผู้สมัครแบบแบ่งเขตเลือกตั้งของจังหวัดลำปางนะครับเขต1มีผู้สมัครอยู่12คนนะครับเขต2มีผู้สมัคร11คนเขต3มีผู้สมัคร12คนเขต4มีผู้สมัคร11คนนะครับมี2ตัวเลขนะครับ12 11 12 11นะครับ
โอ้ <laughs> อันนี้บ่ได้ใบหวยนะเจ้า <laughs> แต่ว่าเป็นจำนวนของผู้ตีลงสมัครสส
ครับ
อู้ถึงช่วงเนี้ยเจ้าอาทิตย์นี้ผอเจ้ายังอยู่ในการหาเสียงก้งสุดท้ายก็เจ้า
แม่น ครับอันนี้ก็จะเป็นการหาเสียงโค้งสุดท้ายนะครับแต่ว่าก็มาห้ามในการหาเสียงนะครับในการเลือกตั้งล่วงหน้าก็กฎหมายไม่ได้ห้ามผู้สมัครในการหาเสียงแต่มีข้อห้ามกว่าคือห้ามมาหาเสียงในบริเวณที่เลือกตั้งล่วงหน้า
อืม อ่า
นะครับ
อืม
คือห้ามมารบกวนการปฏิบัติหน้าที่ห้ามเลือกตั้งหน้าเพราะว่าไป ไปหาเสียงตีเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตกับผมมีประโยชน์ครับเพราะว่าเป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในเขตอื่น
เจ้า
มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าครับก็หาเสียงตรงนั้นได้ก็ไปหาเสียงตาม ชุมชนตามหมู่บ้านตามตำบลต่างๆก็ได้อยู่นะครับรถแห่ไปเปิดประสงค์ประใส่อย่างได้หมดครับ
เจ้าเป็นบรรยากาศ อันในส่วนของผู้ตีลงสมัครสสเจ้าผอเฮามีระยะเวลาในการหาเสียงมันจะไปสิ้นสุดวันไหนจะได้พองอะเจ้า
การหาเสียงของผู้มีสิทธิ์ของผู้สมัครนะครับกฎหมายกำหนดให้ หาเสียงได้นะครับแต่ว่าณเวลา 6 โมงแมลงของวันที่ 13นะครับจนถึงเที่ยงคืนของวันที่ 14นี้อันนี้ห้ามหาเสียงโดยวิธีการใดๆเลยนะครับ
เจ้า
คุณเป็นโทษแก่ผู้สมัครหรือพรรคการเมืองใดนะครับห้ามผู้ใดตัวนะครับปัจจัยว่าห้ามเฉพาะผู้สมัครนะครับผู้ใดที่จะนำข้อมูลผู้ใดที่จะเป็นคนขับรถแห่ของผู้สมัครหรือว่าผู้ใดที่จะนำข้อมูลลงใน Facebook ลงใน LINE ลงใน Twitter ต่างๆก็ห้ามตั้งแต่ 6 โมงแมลงของวันที่
เจ้า
13 นะครับ
13
เจ้า
จนถึงเที่ยงคืนของวันที่ 14 นะครับถึงสิ้นสุดวันเลือกตั้งครับ
อืมแล้วป้ายของผู้สมัครเหรอเจ้าสามารถรื้อถอนได้จนถึงวันไหนเจ้าหมายถึงว่าตั้งถึงวันไหนอะเจ้า
ป้ายของ ผู้สมัครเนี่ยนะครับกฎหมายบ่ได้บอกว่าจะต้องรื้อหรือว่าจะต้องถอนหรือว่าจะทิ้งไว้อย่างนั้นนะครับก็คือว่า
อืม
ถ้าผู้สมัครจะเก็บเป็นทรัพย์สินของตัวเก่านะครับก็ต้องเก็บก่อน 6 โมงแมลง ของวันที่ 13หรืออันก็เก็บ
เจ้า
ภายหลังวันเลือกตั้งนะครับเก็บภายหลังวันเลือกตั้งนะครับนอกจากนั้นถ้าบอกเก็บนะครับเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นในฐานะผู้รักษาการตามพรบรักษาความสะอาดที่เพิ่นก็จะไปเก็บฮื้อนะครับ
อืม เจ้า ก็คือถ้าหาเสียงก็คือหาเสียงก่อน6 โมง วัน
ของวันที่
ครับ
ของวันที่ 13อีเนาะเจ้าแต่ว่าป้ายคือสามารถรื้อถอนได้หลังวันที่14อีเนาะเจ้า
13
ได้ครับรื้อถอนหลังวันที่ 14 ได้ครับผม
อืม เจ้า
ครับแต่ว่าถ้าป้ายหาเสียงของผู้สมัครคนใดเนี่ยนะครับอยู่ที่หน่วยเลือกตั้งนะครับแล้วก็ถ้ากปน.เปิดไปจัดหน่วยเลือกตั้งนั่นแหละเปิดอยู่หน่วยเลือกตั้งแล้วเปิดพอออกไปเปิดหันป้ายหาเสียงของผู้ใดเนี่ยเปิดก็สามารถที่จะเก็บป้ายนั้นไว้ในที่ลับตาคนใดนะครับที่เป็นอำนาจหน้าที่ของกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งนะครับ
เจ้าผอเจ้ามีคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านเข้ามาในกรณีติตวาเกี่ยวกับการเลือกตั้งล่วงหน้า กรณีที่เจ้าหน้าที่เขียนหมายเลขหน่วยเลือกตั้งที่เฮามีสิทธิ์เนี่ยผิด
ครับ
เขาจะมีการแก้ไขดำเนินการจะได้พ้องเจ้าผอ
คือต้องทำความเข้าใจก่อนว่ารหัสเขตนะครับกับรหัสไปรษณีย์คนละอย่างนะครับ
เจ้า
รหัสเขตกับรหัสไปรษณีย์คนละอย่างนะครับยกตัวอย่างง่ายๆครับแต่ว่าลำปางมี 13 อำเภอนะครับมีรหัสไปรษณีย์ตามอำเภอต่างๆนะครับแต่พอมีการเลือกตั้งเนี่ยแต่ว่าลำปางมี4 เขตนะครับจะต้องกำหนดรหัส เขตเลือกตั้งขึ้นมาให้ไหมมีแค่ตัวเลข4ตัวเท่านั้น นะครับปัจจัยรหัสไปรษณีย์นะครับเป็นรหัสไปรษณีย์เพราะฉะนั้น
เจ้า
การที่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง มีความสงสัยว่าเอ๊ะ เขียนรหัสเขตบ่ตรงกับรหัสไปรษณีย์นี่อันนี้บ่ใจนะครับเจ้าหน้าที่เปิดเขียนถูกต้องแล้วนะครับเจ้าหน้าที่เปิดเขียนถูกต้องแล้วนะครับเพียงแต่ว่าการเขียนรหัสเขตเนี่ยเปิดกำหนดขึ้นมาใหม่เพื่อที่จะนำไปคัดแยก ที่ไปศูนย์ไปรษณีย์หลักสี่นะครับที่หน้าซองนะครับหน้าซองจะเขียนจังหวัดที่มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับเขตที่มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับแล้วก็รหัสเขตเลือกตั้งรหัสเขตเลือกตั้งตัวนี้แหละครับที่เพิ่นจะเอาไปเข้าเครื่องแล้วก็เพิ่นจะเป็นการกระจายเป็นการคัดแยกบัตรเลือกตั้งตามซองเลือกตั้งนะครับแต่กรณีที่ถ้าบัตรเลือกตั้งตรงนั้นนะครับ
เจ้า
ถ้าบัตรเลือกตั้งตรงนั้นยังบ่ได้ใส่ซองกำเตือนะครับยังบ่ได้ย้อนลงหีบกำเตือนะครับสามารถที่จะแก้ไขด้วยการเปลี่ยนซองจดหมายได้นะครับอันนี้อาจจะเป็นความเผลอเลออาจจะความผิดพลาดของเจ้าหน้าที่จริงๆนะครับอาจจะเข้าใจผิดในการเขียนเลขที่เพราะว่า
เจ้า
ต้องเข้าใจว่าในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับมี400เขตการเลือกตั้งครั้งที่แล้วมี350เขตเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีการแบ่งเขตใหม่ในบางจังหวัดนะครับในบางจังหวัดมีการแบ่งเขตใหม่แต่จังหวัดลำปางมีปัญหาเพราะจังหวัดลำปาง4เขตเก่าๆนะครับ
เจ้า เจ้า
อืม
ในการแบ่งเขตเลือกตั้งใหม่เนี่ยบางตำบลบางอำเภอก็จะได้ไปอยู่ในเขตใหม่ซึ่งมันก็จะ บ่เหมือนเขตเก่าในการเลือกตั้งปี62นะครับก็อาจจะมีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้แต่ความผิดพลาดก่อนที่จะย้อนซองใส่บัตรลงหีบเลือกตั้งนะครับก็สามารถที่จะแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้นะครับก็สามารถที่จะแก้ไขเปลี่ยนแปลงได้โดยการเปลี่ยนซองขึ้นใหม่นะครับแต่ว่าในเมื่อซองนะลงไปในหีบบัตรเลือกตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับก็การที่จะ
เจ้า
แก้ไขตรงนั้นก็จะมันต้องรอความชัดเจนจากสำนักงานกกต.ส่วนกลางนะครับว่าจะแก้ไขเปลี่ยนแปลงอย่างไรครับผม
เจ้าพอเจ้าสรุปง่ายๆคือคุณผู้ชมตั้งบ้านเข้าใจง่ายๆเลย ซองที่เขาไปเลือกตั้งที่เขาจะเอาบัตรสีม่วงกับบัตรสีเขียวใส่ซองเพื่อจะไปย้อนหีบหน้าซองต้องระบุ
ครับ
เลขเขตที่เขาไปใจซิทธิ์หรือเขตที่เขามีซิทธิ์เจ้า
ระบุเขตที่เขามีสิทธิ์ครับ
อ่า
เพราะว่าบัตรของเขาเนี่ยจะถูกส่งไปนับ
อืม
ในเขตที่เขามีสิทธิ์
เจ้า
คะแนนของเขาที่เลือกเนี่ยต้องเลือกผู้สมัครในเขตที่เขามีสิทธิ์
อ่า
ไม่ใช่เลือก ผู้สมัครที่เขาไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งไม่ใช่ครับ
อันเตาก็ว่าถ้าสมมุติว่ายังข้าเจ้าเอง
อ๋อ
มีซิทธิ์บ้านเกินเนี่ยอยู่ในเขตเลือกตั้งที่5แต่ไปใจซิทธิ์หน่วยเลือกตั้งล่วงหน้าที่1แสดงว่าหน้าซองมันต้องเขียนเป็นเลขเขตที่5ถูกต้องก็เจ้า
ครับ ครับ ถูกต้องถูกต้องครับถูกต้องครับ
อ่ะ อันนี้เป็นข้อมูลที่คุณผู้ชมบางคนอาจจะงงอาจจะสับสน
อืม เจ้า
ครับผม
ว่า สรุปแล้วมันต้องเป็นเลขอันหยัง
ครับ ครับอย่างผมก็เหมือนกันครับผมก็เป็นผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งของเขตหนึ่งเชียงใหม่นะครับแต่ว่ามาใช้สิทธิ์ลงหน้าที่เขต3ลำปางในหน้าบนหน้าสองของผมก็ต้องเป็นจังหวัดเชียงใหม่เขตเลือกตั้งที่หนึ่งนะครับ
เจ้า อ่า อ่ะเราเข้าใจ
เจ้า
ก็เพราะว่า
กันตามนี้
สองเนี่ย สองบัตรเลือกตั้งของผมทั้งสองบัตรเนี่ยจะถูกส่งไปที่เขตเลือกตั้งที่1เพื่อไปนับคะแนนวันที่14ครับ
เจ้า
เจ้าแหมกรณีหนึ่งที่เห็นมานะเจ้าก็คือ ในที่หน้าเลือกตั้งเขาจะต้องดูว่าจำนวนสมาชิก มีพรรคไหนพ่องอีนะเจ้าแล้วก็มีเลขจำนวนผู้สมัครบ่ครบเอะค่ะจะมีการแก้ไขอย่างใดพ่องเจ้า
ครับ ในส่วนของสส น่าจะหมายถึงสส
เจ้า
4/14นะครับเนาะ ที่มี6ผู้สมัครมีเบอร์ผู้สมัครแล้วก็มีหมาย
เจ้าเบอร์ผู้สมัครที่มันบ่ครบเอเจ้าของเฮาจะมีการแก้ไขจะได้พ่องเจ้า
ครับ อ๋อในการเลือกตั้งในวันที่14นะครับทุกหน่วยเลือกตั้งตอนเนี้ยนะครับตอนนี้ทุกหน่วยเลือกตั้งเอาบัญชีและชื่อผู้สมัครรับเลือกตั้งเนี่ยไปติด ที่หน่วยเลือกตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นทั้งตึงบัญชีและชื่อตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ขอให้พี่น้องชาวบ้านพี่น้องประชาชนช่วยตรวจสอบนะไปพืชพอเจมนะครับไปพืชพอ ว่าเบอร์ไหนภาคไหนบ่ครบนะครับก็สามารถแจ้งมาเพื่อที่จะเอาไป เพิ่มเติมที่แก้ไขเพิ่มเติมก่อนวันเลือกตั้งนะครับซึ่งในจังหวัดลำปางผมได้ขอพ่อหลวงพ่อกำนันนะครับ ทางฝ่ายปกครองทาง ประธานชุมชนเปิดได้สอดส่องดูแลได้เน้นย้ำแล้วว่าขออย่าไปดึงไปหูดเอาผู้สมัครคนใดออกหรือว่าพรรคการเมืองใดออกนะครับเพราะ
เจ้า
อืม
ว่า ถ้าเป็นการ ชำรุดไปโดยธรรมชาติหมายความว่าโดนฝนโดนลมอย่างมันก็เป็นไปของอย่างนะครับแต่ว่าถ้าโดนทำลายโดยมนุษย์เนี่ยมันก็เป็นแห่งลักษณะหนึ่งนะครับแต่ผมก็ได้เน้นย้ำทางขอความอนุเคราะห์ทางฝ่ายปกครองนะครับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับทางท่านรองผู้ว่าทางปลัดจังหวัดในอำเภอนะครับได้ขอความร่วมมือไปทางกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับช่วยสอดส่องดูแลว่าบอกบ่ให้มีการทำลายในส่วนของทรัพย์สินตรงนี้นะครับเพราะว่ามันจะเกิดการได้เปรียบเสียเปรียบแล้วอาจจะทำให้การเลือกตั้งบ่เป็นไปโดยสุจริตเที่ยงธรรมครับผม
เจ้า อ่า เจ้า อืม
เจ้า
มีคุณผู้ชมทางบ้านถามเข้ามาเจ้าผอว่ายังในกรณีที่เจ้าหน้าที่ในหน่วยเลือกตั้งเขียนหมายเลขให้เขาผิด ถือว่าเจ้าหน้าที่มีความผิดก็เจ้าแล้วเขาจะมีสิทธิ์ไปใจสิทธิ์เลือกตั้งแห่งใหม่ได้ก่อนหรือว่าเขาเสียสิทธิ์กลายเป็นบัตรเสียไปเลย
อ๋อคือต้องเข้าใจกันนะครับว่าบัตรเลือกตั้งที่กากบาท หนึ่งต้องกากบาทเบอร์ผู้สมัครเนาะ
เจ้า
ในเบอร์ที่มีผู้สมัครแล้วก็ทำเครื่องหมายกากบาทเนี่ยได้ถูกต้องนะครับบ่ได้ไปกานอกช่องบ่ได้กาอย่างนี้นะจะบ่เป็นบัตรเสียนะครับอันนี้ต้องเข้าใจก่อนนะครับบัตรเสียคือมันมีลักษณะบัตรเสียอยู่ในตามคำวินิจฉัยอยู่แล้วว่าบัตรที่บ่ได้ทำเครื่องหมายกากบาท
อืม เจ้า
บัตรที่ทำเครื่องหมายอื่นบัตรที่กาแล้วบอกว่าจะเลือกไผนะครับ
อ่า
จุดตัดอยู่นอกช่องหรือว่าจุดตัดอยู่ ในที่ แล้วก็กากบาทผู้สมัครตัวกากบาทมาเลือกผู้สมัครตัวอย่างครับผมเลยบอกว่าจะเลือกอย่างไรอันนั้นคือบัตรเสียนะครับแต่ว่าถ้าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ต้อง ในหมายเลขที่มีผู้สมัครนะครับอันนั้นจะบ่เป็นบัตรเสีย
อืม
นะครับอันนั้นจะบ่ อันนี้ต้องเข้าใจก่อนและอันที่สองนะครับในเรื่องของความผิดของเจ้าหน้าที่นะครับถ้า เขียน เลขเขตนะครับผิดพลาดนะครับแต่ว่าเขียนรหัสเขตถูกต้องนะครับว่าสองใส่บัตร สองนั่นนะครับจะไปถูกเขตอยู่นะครับเพราะว่าต้องยึดรหัสเขตเป็นหลักครับผมจะต้องยึดรหัสเขตเป็นหลักนะครับแต่ในเรื่องความผิดตรงนี้นะครับ ก็ บ่ได้โยนความรับผิดชอบอะไรอย่างเนาะครับแต่ว่าต้องขอความเห็นใจขอความเข้าใจตัวเองนะครับว่า
เจ้า
ในเรื่องของบรรยากาศนะครับมันก็ฮ้อนแล้วก็ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งมารวมกันนักนะครับแล้วก็
อืม
เจ้า
อาจจะเกิดการเออสักน้อยนึงนะครับแต่ว่า
<laughs>
พอมีการผิดพลาดแล้วก็มีการท้วงติงก็รีบแก้ไขทันทีครับผม
เจ้า
เจ้าแล้วการไปเลือกตั้งเจ้าคือในคูหาเปิ้นมีข้อห้ามอะหยังพ่องเจ้า
คือ ตอนนี้ก่อนที่จะไปถึงคูหาหันเนาะครับเนาะคนที่มาใจมาลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้านะครับตึงในเขตตึงนอกเขตนะครับแล้วก็มีชื่อในการที่จะต้องไปลงคะแนนล่วงหน้าเนี่ยแต่ว่าเนี่ยถ้าคนใดบ่ไปนะครับถ้าคนใดบ่ไปหมดสิทธิ์ในการที่จะไปลงคะแนนวันที่
อื
14นะครับหมดสิทธิ์ในการที่จะไปเลือกตั้งวันที่14นะครับเพราะคนที่จะมีสิทธิ์เลือกตั้งในวันที่14เนี่ยก็คือคนที่มีชื่อในบัญชีรายชื่อนะครับในชื่อในบัญชีรายชื่อของการเลือกตั้ง
ม
ที่บ่ได้ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าอาจจะไปก่อนเลยก็คือเลือกตั้งปกตินะครับพอเข้าไปในหน่วยเลือกตั้งเนี่ยในที่เลือกตั้งเนี่ย
เจ้า
เนาะหลังจากที่การแสดงตนแล้วนะครับได้รับ บัตรเลือกตั้งแล้ว2ใบใบสีม่วงนะครับแล้วก็ใบสีเขียวนะครับสีม่วงเลือกแบ่งเขตสีเขียวเลือกบัญชีรายชื่อนะครับก็เข้าไปในคูหานะครับในหลักฐานการแสดงตนที่
เจ้า
ผู้มีสิทธิเลือกตั้งนะครับต้องบ่ขาดนะครับจะต้องนำไปแสดงตนนะครับก็คือหลักฐานตัวจริงต่ออันนะครับหลักฐานตัวจริงต่ออันนะครับก็คือบัตรประจำตัวประชาชนนะครับอันเนี้ยยกเว้นว่าถ้าหมดอายุแล้วสามารถที่จะใช้ได้อยู่นะครับบัตรประจำตัวประชาชนอันที่สองก็คือถ้าบ่มีบัตรประจำตัวประชาชนนะครับอาจจะใช้บัตรอื่นที่หน่วยงานของรัฐออกให้ก็ได้นะครับยกตัวอย่างเช่น
เจ้า
บัตรประจำตัวข้าราชการบัตรประจำตัวเจ้าที่ของรัฐบัตรใบขับขี่บัตรผู้สูงอายุบัตรคนพิการนะครับ
อืม เจ้า
บัตรไอ้หนังสือเดินทางอย่างเนี้ยใช้ได้นะครับแต่ว่าต้องใช้ตัวจริงทั้งหมดนะครับใช้เอกสารใช้ถ่ายเอกสารใช้สำเนาแล้วรับรองสำเนามาได้นะครับ
เจ้า
พอ ไปแสดงตนที่หน่วยเลือกตั้งแล้วนะครับก็จะได้บัตร2ใบนะครับได้บัตร2ใบอย่าลืมนะครับผู้มีสิทธิเลือกตั้งก่อนที่จะไปรับบัตรเลือกตั้งเนี่ยนะครับจะเซ็นชื่อนะครับเซ็นชื่อที่บัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งก่อนนะครับ พอจะรับบัตรเลือกตั้งเซ็นชื่อบนต้นขั้วบัตรเลือกตั้งนะครับบัตรเลือกตั้งแบบเขตก็เซ็นชื่อ
เจ้า
แบบบัญชีรายชื่อก็เซ็นชื่อนะครับพอเข้าไปในคูหาเนี่ยนะครับสิ่งที่ ห้ามนะครับสิ่งที่ห้ามก็คือ การทำลายบัตรเลือกตั้งนะครับ จะเป็น
อืม
เจ้า
ฉีกบัตรก็จะเป็นฉีกบัตรก็ดีจะเป็นทำบัตรให้มีความชำรุดก็ดี
เจ้า
เอา บัตรซ่อนก็ดีนะครับอันนี้ห้ามนะครับเป็นคดีนะครับแถมอันหนึงก็คือ
อืม
การ กากบาทแล้วนะครับแล้วก็แสดงว่าผมกาแล้วเด้ออันนี้กาเบอร์นี้เบอร์นี้
<laughs> บ่ได้เนาะเจ้า อ่ะสันเจ้า
คือกปนก็ดีคือผู้ คือการใจกล้องถ่ายรูปนะครับกล้องถ่ายรูปถ่ายบัตรที่ลงคะแนนแล้วนะครับ
อืม
เพื่อที่จะเก็บไว้หรือว่าเพื่อที่จะเอาไปโชว์จะเอาไปจะได้ก็แล้วแต่นี่ก็จะเป็นข้อห้ามนะครับแถม
อืม
เจ้า
อย่างหนึ่งนะครับแถมอย่างหนึ่งก็คือห้ามนำบัต
เจ้าสัญญาณอาจจะขัดข้องสักหน่อยหนึ่งนะเจ้าผอ
ร ออกไปจาก ทุกคนที่ ออกมาจากคูหานะครับทุกคนที่ออกมาจากคูหาภาพบัตรเลือกตั้งแล้วนะครับทุกคนต้องหย่อน บัตรเลือกตั้งนะครับลงในหีบนะครับลงในหีบบัตรเลือกตั้ง2บัตรลงในหีบบัตรเลือกตั้ง2ใบนะครับบัตรสีม่วงบัตรสีเขียวนะครับหย่อนในหีบ
เจ้า
อืม
สองใบก่อนที่จะออกไปจากหน่วยเลือกตั้งครับผม
เจ้าสมมุติว่าถ้าได้บัตรมาแล้วแต่ว่ายังบ่ได้กาเฮาสามารถกำบัตรแล้วก็ถ่ายรูปได้ก่อเจ้าก่อนที่เขาจะเข้าไปกาอะเจ้า
อืม
อ๋ออันนี้ กฎหมายห้ามเลยครับห้ามว่า
อืม
นำวัสดุอุปกรณ์ถ่ายรูปเข้าไปในคูหาครับผม
เจ้า
เจ้า
อ่ะอันนี้เป็นตี้ฮู้ตรงกัน
เจ้า
ในกรณีที่เฮาเลือกตั้งเสร็จแล้วเจ้าผอการนับคะแนนอะไรอย่างต่างๆพอปิ้นฮีปุ๊บนับคะแนนเลยก็เจ้าแล้วก็มีคุณผู้ชมมาถามมาว่าไล่สดตอนนับคะแนนตัวได้ก่ออันนี้บ่แน่ใจว่าเรื่องของระเบียบกกต.เป็นไปได้นักน้อยหมอกใดอะเจ้า
ในการนับคะแนนนะครับที่หน่วยเลือกตั้งนะครับพอเวลา 17 นาฬิกานะ แต่สำหรับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่ไปแสดงตนก่อน 17 นาฬิกาเนี่ยก็สามารถที่จะรับบัตรเลือกตั้งแล้วก็ไปลงคะแนนได้อยู่นะครับจนหม
เจ้า
ดอาจจะเลยไปสัก5 นาที 10 นาทีก็บ่เป็นอย่างนะครับเพราะว่าเขางดจ่ายบัตรตั้งแต่
อื ม
17 นาฬิกานะครับสำหรับพอปิดหีบเลือกตั้งแล้วนะครับก็จะดำเนินการ
เจ้า
นับจำนวนผู้มาใช้สิทธิ์นะครับนับจำนวนผู้มีสิทธิ์ผู้มาใช้สิทธิ์นับจำนวนบัตรที่ได้รับมาก็ที่ได้ใจไปนะครับก็จะได้รับจำนวนถ้าตรวจสอบถูกต้องก็เริ่มนับคะแนนที่หน่วยเลือกตั้งครับในส่วนของการที่จะไล่สดก็ดีในการจะถ่ายวิดีโอก็ดีในการจะ
อ่า
ถ่ายรูปก็ดีนะครับ กฎหมายบ่ได้ห้ามว่าจะถ่ายบ่ได้นะครับแต่นะครับแต่ว่าการถ่ายตรงนั้นนะครับ
อืม
ต้องบ่เป็นการขัดขวางหรือว่าจะต้องเป็นบ่ต้องบ่เป็นการรบกวนการปฏิบัติหน้าที่ของกรรมการนับคะแนนครับผม
เจ้า
อืม
อ่ะ
ถ้าจะทักท้วงการนับคะแนนนะครับถ้าจะทักท้วงการนับคะแนนเนี่ย จะ ต้องทักท้วงเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับแล้วก็กรรมการนับคะแนนเพิ่น จะวินิจฉัยนะครับเพิ่นจะวินิจฉัยว่าที่ทักท้วงมานะได้ดำเนินการแก้ไขอย่างไรพ้องหรือว่าเพิ่นได้กระทำถูกต้องตามระเบียบกฎหมายแล้วเพิ่นก็จะได้บันทึกในสมุดรายงานเหตุการณ์ครับผม
เจ้า
เจ้า
ผลคะแนนในการเลือกตั้งล่วงหน้าบัตรอะไรอย่างต่างๆก็จะถูกส่งปิ๊กไปตามเขตที่เฮามีสิทธิ์แล้วก็ไปนับพร้อมกัน14เลยเนาะเจ้าผอ
ถูกต้องครับถูกต้องครับยัง สมมติอย่างจังหวัดลำปางนะผู้มีสิทธิเลือกตั้งที่ลงทะเบียน นะครับ จะถูกส่งมานับคะแนนที่บ้านเฮาเขตหนึ่งนะครับเขตหนึ่งก็นับคะแนนที่มหาวิทยาลัย
เจ้า
กีฬานะครับเขต2ก็นับที่ อำเภอแจ้ห่มนะครับเขต3ก็นับที่วิทยาลัยเทคนิคแม่เมาะนะครับเขต4ก็นับที่อำเภอสบปราบนะครับอันนี้ก็จะส่งมานับตามเขตพร้อมกันในวันที่14ครับพร้อมกันในวันที่14นะครับในส่วนของการนับทุกชุดทุกหน่วยเลือกตั้งนะครับทุกชุดทุกหน่วยเลือกตั้งเนี่ยจะนับคะแนนที่หน่วยแล้วก็จะประกาศผลการนับคะแนนของแต่ละหน่วยติดตีหน้าหน่วยเลือกตั้งเลยนะครับติดตีหน้าหน่วยเลือกตั้งติด
เจ้า อืม
นะครับแล้วก็จะเอาใบเนี่ยนะครับซึ่งมีข้อความต้องการซึ่งเป็นสำเนานะครับเอามาส่งที่อำเภอ นะครับเอามาส่งที่อำเภอไผ่อำเภอมันนะครับอำเภอใครอำเภอใครเนาะ
เจ้า
ส่งที่อำเภอละเจ้าหน้าที่ที่อำเภอนะครับก็จะรวบรวมเป็นอำเภอส่งไปที่กกตเขตนะครับกกตเขตก็จะรวบรวมทุกอำเภอนะครับเป็นประกาศของกกตเขตนะครับเลี้ยงคะแนนของผู้สมัครรับเลือกตั้งครับผม
อืม
อ๋อในส่วนของผู้ลงสมัครสสนี่เองตอนนี้ในพื้นที่จังหวัดลำปางนี่มีคนร้องเรียนมาพ่องก็เจ้าผอ
ก็มีพ้องครับมีพ้องในเรื่องของการ ฮื้อนะครับฮื้อสิ่งของในเรื่องของการสัญญาว่าจะในการอู้เนาะแล้วก็มีเรื่องของ การที่ อาจจะมีการ อันอย่างบนห้องว่าอย่างเงินทรัพย์สินอื่นใดอะครับ
เจ้า
ก็มีบ้างก็ไปครับแต่บ่นักครับผม
เจ้าแต่ที่สุดนี้นะเจ้าอยากจะให้ท่านผอนะเจ้าได้เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกับเจ้า
ครับผม พี่น้องคุณผู้ฟังผู้มีสิทธิเลือกตั้งนะครับจังหวัดลำปางนะครับวันที่ 13 ก่อนเนาะวันที่ 13 พฤษภาคม 6 โมงแมลงนะครับ ถึงวันที่ 14 พฤษภาคม 6 โมงแมลงเหมือนกันนะครับ ห้ามจำหน่ายจ่ายแจกหรือจัดเลี้ยงสุราทุกชนิดนะครับบ่ว่าจะเป็นการจูงใจบ่จูงใจนะครับ แค่จำหน่ายจ่ายแจกหรือจัดเลี้ยงนะครับ ตั้งแต่6โมงแมลงของวันที่ 13 ถึง6โมงแมลงของวันที่ 14 ถือเป็นความผิดนะครับถือเป็นความผิด
เจ้า
เพราะฉะนั้นอย่าไปกินเด้อนะครับอดเอาเนาะก็หลัง6โมงแมลงที่ 14ก็กินนะครับ
เจ้า
เมื่อการเลือกตั้งสสปี 2562 นะครับจังหวัดลำปางมีผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งอยู่ 80 ผล 80% จะ 80 คน 80% นะครับ การเลือกตั้งปี 2566 เนี่ยนะครับ เนื่องจากว่า จังหวัดลำปางเขาก็มีการรณรงค์ การประกาศเชิญชวนการดำเนินการเคาะประตูบ้านทุกวิถีทางนะครับ ที่จะเชิญชวนผู้มาออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับ คาดว่าเขาจะได้ เปอร์เซ็นต์ของการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับบ่ต่ำกว่า 85% นะครับ เพราะฉะนั้น ก็ขอเชิญชวนพ่อพี่น้อง ออกมาใช้สิทธิ์ออกมาใช้เสียงนะครับหนึ่งเสียงคือพลังนะครับ สร้างสรรค์ประเทศไทยนะครับไทยโหวตนะครับ คนลำปางพร้อมใช้สิทธิ์วันที่ 14 พฤษภาคม 2566 นะครับ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงแมลงนะครับปะกันที่หน่วยเลือกตั้งครับผม
เจ้าวันนี้ยินดีจะนักเจ้าผอเจ้าติได้มาอุ้งมาจ๋าอ่ะเชิญชวนปีน้องเจ้าลำปางแล้วก็ทั่วประเทศไปใจซิดกันตัวขอบคุณจะนักเจ้าผอเจ้า
ขอบคุณเจ้า
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เจ้าผอทองเนตรดูใจนะเจ้าผอกกตลำปางอ่ะไปใจซิดกัน14พฤษภาคมนี้
เจ้าเดี๋ยวช่วงนี้ยั้งกันกำเดียวนะเจ้าช่วงหน้ามาติดตามช่วงท้ายรายการของเจ้านี้ที่ภาคเหนือเจ้า
เนาะ
อัปเดตกูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ้าข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอนที่ภาคเหนือ